อาจารย์
โอ้ย โอ้ย โอ้ยทำไมไม่เป็นกระจกอะกระจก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 จกจก เฮ้ยจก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 กระจกเอ้ยโอ้ยเหนื่อย โอ้โอ้ อ่า โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหมือนเดิมอยู่เลยโถ่เอ้ย เมื่อไหร่จะเป็นนาทีโอ้ยอ่า อ้าวอาจารย์ เออ อ่ะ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  เอา อาจารย์ อาจารย์โอ้โหทำไมหลับไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์ เอาโอ้ยนี่โอ้โหหลับลึกเลยเฮ้ยเย้ย เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ ฮะ อืม โอ้ยอ่ะ โอ้ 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 โอ้เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อย โอ้ยไม่เป็นอีกแล้วโอ้ยยายเออเฮ้ยเออ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ยา ยา โอ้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 ย โอ้โอ้ โอ้ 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 ฮะ หลับยังไม่ตื่นอีก โอ้ย นานแล้วนะ คือ อาจารย์ อาจารย์ศิษย์ทำให้สำเร็จน่ะ ไม่อยากฝนแล้วด้วย
ไม่อยากฝนก็ไม่ต้องฝน
เฮ้ อาจารย์ โปรดบอกข้าที ทำไมถึงให้ศิษย์เอาหินไปฝนกระจกอ่ะ
เพราะว่าเจ้า
อาจารย์
ยังหาเขาหลิงไถศักดิ์สิทธิ์ไม่เจอ
ไม่เจอ
จันเสี้ยวสามดาราอยู่ไหน และปรมาจารย์โพธิคือผู้ใด อาจารย์จึงให้เจ้า ฝนกระจกไง
แม่อาจารย์ เขาหลิงไถศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ถ้ำจันเซี่ยวสามดาราอยู่นี่อาจารย์ข้าปรมาจารย์โพธิก็คือท่านไงยืนอยู่ตรงหน้าข้านี่ อาจารย์ถึงจะผ่านมา500 ปีแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
เจ้าก็ยังหาไม่เจอ
โทษอาจารย์นะ เรือถ้าเขาฝนมันเป็นกระจกได้เขาก็จะหาเจอใช่ป่ะ อาจารย์ อย่าหลับอย่าหลับอาจารย์อย่าหลับทำไมอ่ะก็โทษอาจารย์น่ะหลับอีกแล้ว
เจ้าไม่ยอมฝนกระจก
โอ้
ก็หาเอาจากวิธีอื่นได้นี่
ฝนแล้วนะ โอ้ย ฝนไม่เป็นกระจกสักที
ถ้าไม่ยอมฝนกระจก
โอ้โหเสียงสะท้อนมาอีกแล้ว
ก็หาวิธีอื่นได้เลย
หาวิธีแบบนี้ หากระจกเลย
ถ้าไม่ยอมฝนกระจกก็หาวิธีจากที่อื่นได้
ไม่เจอ เฮ้ยไม่อยู่ไหนเฮ้ยกระจกอยู่ไหนกระจก เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ออกจากเขาห้าธาตุก็ติดตามอาจารย์ไป500 ปีแล้วที่ไม่ได้ผ่านมาที่นี่ ย่า ข้ากลับมาแล้ว
เจ๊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 
โอ้โห ลูกหลานลูกหลาน
มาเลยมาเลยมาเลยไป
โอ้ ลูกหลาน ข้ากลับมาแล้ว
กลับ
ข้ากลับมาแล้ว
มาแล้วจะออกจะออกจะออกมาแล้วจะออกจะออกมาแล้ว
โอ้โห 500 ปีแล้วยังไม่โตเลยนะ
จะออกจะออกจะออก
เสียวเสียวนึกไม่ถึงว่าจะได้เจอหน้าเจ้าอีกดีใจจริงๆตั้ง500
จะออก เฮ้ย
ปียังเหมือนเดิมอยู่เลย
ไทอ๋องท่านกลับมาแล้วในที่สุดเราก็รอจนท่านกลับมาแล้ว
มาข้าคิดไม่ถึงและคาดไม่ถึงว่าจะได้มาเจออีกที่แท้ยังอยู่กันครบเลยแถมยังแข็งแรงเหมือนเดิม
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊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 
เฮ้ย แล้วทำไมต้นไม้ถึงไม่ออกผลน่ะโกรนไปหมดเลยอ่ะใครทำลายมัน
คือ แหมโลกมันร้อนอ่ะได้ออกหลังจากท่านอารวาสสวรรค์แล้วเทพเออหลางกับหกปีศาจเหมยซานมาตามจับท่านก่อนจะไปเขาเอาไฟเผาหมดไปเกือบครึ่งเขาอ่ะ
ฮะ โอ้โห เฮ้ย
โดนไฟเผา
มา
เงี้ยเลยได้หรอ
ครึ่งเขาเลย
เหลือแต่ตอ
เป็นเพราะความผิดที่ข้าก่อเอาไว้ ทำให้พระเจ้าเดือดร้อนด้วยอ่ะ
ใช่เนี่ย
เฮ้ย
ขนยังติดไฟอยู่เลยอ่ะ
เอ๊ะอ่างไปเยอะจัง
ใครอ่ะ
เฮ้ย ทำไมลูกหลานลิงพวกนี้ไม่รู้จักข้า
ใครอ่ะใครอ่ะ
เพราะว่ามันเวลามันผ่านไปมาจนมีลูกหลานมาหลายรุ่นแล้วด้วยเลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาบอกแล้ว
จำกันไม่ได้
ปู่ทวดใครอ่ะท่าน
ลูกหลานเยอะ
ผ่านไป 500 ปีแล้วลูกหลานข้าก็ต้องเยอะกว่านี้สินี่มันน้อยไปอ่ะ
ปู่ทวด
เพราะว่าเขาผลไม้ถูกเผาไปเกือบครึ่ง
เออ
ไม่ค่อยมีผลไม้ให้กินเลย
อ๋อเหรอ
ลิงส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่ได้
อ้าว
มีมาบ่าวติดมือมาบ่าว
เหลือแต่พวกข้าที่เป็นอมตะไม่ยอมตายเพราะไต้อ๋องเคยตั้งชื่อและลบชื่อออกจากบัญชีเกิดบัญชีตายให้ทำให้หนาวก็ไม่ตายหิวก็ไม่ตายอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้มันไม่ยอมตายสักที
เออใช่เหมือนเดิม อ่ะอ่ะ อ่ะ เออ เอออยาก
ใช่ปู่ทวดอย่าเสียใจเลยท่านปู่กลับมาเขาผลไม้เราต้องดีขึ้น
แค่ ปู่ทวด ใช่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 
เออใช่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  ข้าจะไปขอน้ำจากเจ้าสมุทรมาล้างผลไม้ทั้งนอกในให้สะอาดแล้วค่อยใช้ชนิดเสกต้นไม้ใบหญ้าขึ้นมา
ล้างเขา
โอ้
ฟื้นฟูเผ่าพันธุ์ลิงขึ้นมาใหม่ไง
โอ้โหดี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 
ดีไหม
ดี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 
จะได้เป็นลิงพันธุ์ใหม่
ดีดีมา
เฮ้ยดีดีดีโอ้ยดีดีโอ้ยดีใจกันใหญ่
เฮ้ฟื้นฟู
ดีใจดีใจ
เลย
พัน
ดีใจ
ดีดี
ฟื้นฟูเผ่าพันธุ์ลิง
เอาเรากลับมาแล้ว
โอ้
ดีจังเลย ได้กินผลไม้แล้ว
นี่แหละ
ได้เยอะแยะเลย
ได้มีผลไม้กิน
ฟื้นฟู
ขอองุ่นนะ
ดีเลย
ตอนจีนเหรอ
โต๊ะจีนเลี้ยงอ่ะ
เราคนมาเลี้ยง
โต๊ะจีนลิง ให้ค่ะให้ค่ะให้ค่ะเอามาให้ค่ะ
เกาให้หน่อยเกาให้หน่อย
คัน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 
โอ้ยโอ้ย
หาเห็บ
ให้หน่อยหาเห็บ
โอ้ย
ขึ้นหัวละขึ้นหัว
เลย ท่านยังไม่ได้ปอกเปลือกเลย
อ๋อ
ข้าจะช่วยปอกให้เอามา
เออกินทั้งเปลือกเลย
ใช่
ช่วยปอกเปลือกอะฮะ
อย่าดิอย่า
ปอกก่อน
ตี
น่ารักจริงๆเลย ลูกหลานลิง
อย่าตีอย่าตี
ขอบใจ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 
ลองกินนี่สิปอกแล้วปอกแล้ว
หิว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 แล้ว
ไม่เอาอ่ะลองกินนี่ก็ได้
ลองกินไหน
อันนี้ด้วยนี่
นี่มันลูกอะไร อ๋อเหรอ
อร่อยนะ
ข้ากินด้วยข้ากินด้วย
กินดิ
คนออกบวชแค่มีลูกท้อกินก็ถือว่าโชคดีมากแล้วรีบไปเถอะ
ได้ถ้าเจ้าชอบกินท้อเขาจะเก็บลูกสวยๆให้
อืม
เศร้าอ่ะ
ฮะอ้าว โอ้ยไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
แต่อ๋องท่านคิดอะไรอยู่
เอีย
อ๋อ
ไต้อ๋องเหม่อ
ข้านึกถึงถังซัมจั๋งคนใจดำ
อ่า
ข้ากินลูกท้ออยู่เนี่ย แต่เขาคงลำบากอยู่ที่ไหนอ่ะ
ท่านกำลังท้อแท้
ยังมาทำเหมือนไม่กลัวตายอีกอยากตาย ก็ไม่ตายเลยไป
ไงอะ
เอ๊ะไต้อ๋อง ท่านพูดแต่เรื่องตายมันทำให้ข้าคิดขึ้นมาได้นะ
เออ
ว่านอนเท่าอย่างข้าอยู่มา
ฮะ
จนเหนื่อยจนเบื่ออยากจะตายมันก็ตายไม่ได้
โอ้ โอ้โอ้
ต้องอยู่แบบนี้
โอ้
คอยดู
โอ้โห
พื้นที่ตรงนี้
เฮ้ย หมาหรือว่าเจ้าอยากจะตายอ่ะ
เมื่อก่อนข้าคิดว่าอย่างน้อยข้าต้องเห็นวันที่เสียวเสี่ยวแต่งงาน
อืม
ข้าถึงจะยอมตายแต่ถ้าดูเสียวเสี่ยวไม่มีวันที่จะโตหาเมียก็ไม่ได้ ไม่มีลูกหลานบางครั้งก็เห็นเขายังเล่นกับพวกลิงเด็กๆได้อีกด้วยแต่หลังจากนั้นพอพวกลิงนั้นโตขึ้นก็ไม่เล่นกับเขาอีกตอนหลังเสียวๆก็เลยไม่กล้าคบเพื่อนใหม่ให้เสียใจอีกแต่ความจริงแล้วเขาเหงามากเลยที่เขาไม่โตเราคิดว่าคงเป็นเพราะไต้อ๋อง
โอ้ โอ้
ลบชื่อเขาจากบัญชีเกิดตาย
โอ้ หรือว่าไม่แก่ไม่ตาย ก็ไม่แน่ใจว่าจะดีเหรอ
เออ เอ้ยเออ
เฮ้อหรือว่าโอ้อืม อืมอืม เฮ้ย โอ้โอ้โหย ทำไมมันนอนไม่หลับอ่ะ เฮ้ย อ๋อ สงสัยไม่เคยนอนกลางวันมั้งเฮ้ย อ๋อ อ๋อเออเออเอ้าเฮ้ยเสียงมา
เออ เออ
นาเนี่ย
เออ
โอ้ยแอแออาอาอยู่ได้
เออ เออ
นะอ้าวอ้าว
เอ
น้ามาดอนขาวทำไมยังไม่นอนดึกกันนะ
อลิงแก่อย่างน่ะนอนไม่บ้าอยู่แล้วไปไต้ออกแล้วเป็นอะไร
โอ้โอ้ โอ้ยโตทับหัวข้าล่ะ
หรือเป็นห่วงพระถังว่าตอนที่ปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า
ฮะ
ใช่ไหม
เป็นห่วงถังซัมจั๋งเหรอฮะ
เออ
ตอนนี้คงตกระกำลำบากนอนบนก้อนหินสักก้อน ไม่เหมือนข้าหรอกกินดีอยู่อร่อยสบายจะตายเอานอนเถอะนอนเถอะเดี๋ยวก็ตกลงมาแล้ว มันทับข้านะเฮ้ย
ไอ้
สบาย
นอน
นอน รับรับ
น้อยใจอะไรหรือเปล่า
แงบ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  อ้าวอ้าวโธ่มองหน้าใครได้กลัวนะ
ได้ เอ้ย
เอ้ยอ้าวทำไมจะหาเหาให้ข้าแล้วไงอ้าว
คือ อยู่ใกล้
อะไร อ่ะ
เฝ้าคอยเฝ้า
อ้าวยังเฝ้าอยู่อีกโอ้ยบ้าแล้วปิดนะไม่อยากเห็นอ่ะ ฝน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  เมื่อไหร่จะเป็นกระจกสักทีอ่ะ โอ้ยฮะฮะเริ่มชัดเจนละโอ้ยโอ้ยไม่ชัดเจนนะ เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ยงาโอ้ย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะเป็นสักที โอ้ย ผลอยู่นั่นแหละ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 
อ่า
เอา
เป็นหิน ผล